วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับ เพื่อมาทดสอบรถที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆกับรถสไตล์ครอบครัว สี่ จังหวะคันใหม่ของค่าย GPX กับ New GPX Rock ที่มาในคอนเซปต์ลองแล้วจะหลงร็อก โดยในทริปนี้นะครับ นอกจากจะทดสอบรถกันแล้ว เรายังได้มาไหว้พระเก้าวัดเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเองอีกด้วย GPX Rock เป็นรถครอบครัวที่มุ่งเน้นการใช้งานที่ง่าย ตอบโจทย์การใช้งานในทุกเพศทุกวัย โดยดีไซน์ที่โดดเด่น เพิ่มเหลี่ยมมุมให้ดูทันสมัยมากขึ้น กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบเกียร์วน สี่ เกียร์ ที่มาพร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เทคโนโลยีหัวฉีด GPX เอฟ ไอ จากแบรนด์ Delphi อเมริกา ที่ให้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ การันตีด้วยมาตรฐานไอเสีย Euro โฟร์ สตาร์ทมือไฟฟ้าและสตาร์ทเท้า ถือเป็นรถครอบครัวคันแรกที่ให้ฟังก์ชันหน้าจอเรือนไมล์มาแบบจัดเต็ม ทั้งหน้าจอ Full Digital แอล อี ดี นาฬิกา ระยะทริป และมาตรวัดรอบเครื่องยนต์แบบดิจิตอลนะครับ ที่มองเห็นค่าต่างๆได้ชัดเจน แม้แต่เวลากลางวันที่แดดจ้า และมีการปรับตั้งค่าหน้าจอด้วยระบบ Soft Touch ที่เพียงแค่แตะเบาๆ หรือสัมผัสเบาๆ ที่ข้อความ เอ ดี เจ หรือ Set ที่บริเวณด้านล่างของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะสามารถตั้งนาฬิกาหรือเซตทริปการเดินทางได้ ไฟหน้าไฟเลี้ยวและไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคัน ให้แสงสว่างคมชัด เพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกนะครับ ที่ได้เห็นตัวจริง ถือว่าสวยงามทันสมัย มีเหลี่ยมมีมุม สีสันสดใส มีให้เลือกหลายสี โดยเฉพาะสีดำด้านที่ดูจะเหมาะกับพ่อบ้านขาร็อกเอามากๆ งานประกอบถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับทั้งวัสดุที่ใช้และการเชื่อมต่อตามจุดต่างๆ หรือการประกบเข้าหากัน สัมผัสแรกของการขับขี่พบว่าตัวรถมีน้ำหนักเบา ควบคุมรถได้ง่าย ส่วนในเรื่องของอัตราเร่งนั้นจะออกมาในแนวแบบอารมณ์นุ่มนวลครับ ไม่จัดจ้านมากนัก ขับขี่กันไปแบบเรื่อยๆ ตามแนวทางของตัวรถ ดังนั้นแล้วมันจึงเหมาะสมกับการใช้งานทั่วไป จะขี่ไปซื้อของไปตลาดไปทำงานหรือไปโรงเรียนก็สบายๆ และตัวรถถือว่าค่อนข้างนิ่งและมีความเสถียรในการขับขี่ ซึ่งจากที่เราได้สังเกตบล็อกเครื่องยนต์แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบหน้าตาของเจ้าร็อกคันนี้ แต่อยากได้ความเร็วแรงมากขึ้น ก็สามารถนำไปต่อยอดได้ไม่ยากเลยครับ ในส่วนของระบบเบรกนั้นจะเป็นแบบดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลัง ก็ถือว่าทำงานได้ดีตามความเร็วของตัวรถ ระบบช่วงล่างของตัวรถนั้นเซตออกมาไปทางค่อนข้างจะนิ่มนะครับ แต่กับตัว Rock Sport จะสามารถปรับระดับความแข็งความอ่อนของโช้คอัพหลังได้ ห้า ระดับด้วยกัน ส่วน Rock Elegance และ Rock Racing จะเป็นโช้คซับแท้งแต่งนะครับ ที่มีขนาดสปริงที่ใหญ่กว่า ภาพรวมของตัวรถนั้นมันเหมาะที่จะเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับขี่ทั่วๆไป ขี่ได้ดีทั้งผู้ชายและผู้หญิงในหลายๆวัยที่แตกต่างกันนะครับ ด้วยการขับขี่แบบสบายๆ อัตราเร่งที่ไม่เน้นความจัดจ้าน แต่ก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับรถในแนวครอบครัวแบบนี้ ประกอบกับฟีเจอร์ต่างๆที่ถือว่าให้มาได้ดีเกินราคาค่าตัวเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นที่สุดของมันในสายตาของ GreatBiker นั้นก็คือในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ครับที่ถือว่าลงตัวกับในเรื่องของราคาค่าตัวที่เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายมากๆ โดยเริ่มต้นเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับรุ่น Rock Sport ที่เป็นล้อซี่ลวดนะครับ และสำหรับรุ่น Rock Elegance และรุ่น Rock Racing ราคาจะอยู่ที่เพียง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ที่จะมาพร้อมกับซับแท้งแต่งที่โช้คอัพด้านหลังและล้อแบบอัลลอย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถไปดูไปสัมผัสตัวจริงกันได้ที่ศูนย์ จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศ หรือสามารถดูข้อมูลรถเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Thailand นะครับ ที่ให้ทาง GreatBiker มาร่วมทดสอบในครั้งนี้ แล้วพบกับการรีวิวรถรุ่นต่อไปกันได้ในโอกาสหน้านะครับ